อ่ะมีพี่ๆสงสัยว่าผมจะติดจอ แบบนี้ยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก่อนอื่นก็คือ ถอดหน้ากากตัวนี้ออกมาก่อน แล้วก็ เอาฝาตัวนี้ออกนะครับฝาตัวนี้ เห็นไหมครับฝาตัวนี้มันจะบัง บังที่จอตรงนี้นะครับ มันจะโยงเหล็กออกมาไม่ได้เราต้องถอดออกให้มันโล่งก่อน อ่าถอดให้มันโล่งอย่างนี้ เพื่อที่ จะเอาขาตัวนี้เสียบเข้ามาตรงนี้ให้ได้เดี๋ยวมาดูนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่ะขาเหล็กตัวนี้ผมก็ได้ทำการดัด ให้เข้าทรงนะครับโดยที่ว่า รถ BT ห้าสิบ Pro มันมี สลักยางตัวนี้ครับแข็งเหมือนกันครับเนี่ยนะครับมันจะทำไว้เผื่อไว้สองจุด แต่มันไม่ได้ใช้งานผมก็เลยเอาน็อตเกลียวปล่อยแล้วก็ดัดขาทรงนี้ตอนแรกว่าจะซื้อเหล็กอลูสีดำ ไม่มีของหมดก็เลยได้สีน้ำเงินมาแทน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าผมจะติดยังไงนะครับ ส่วนตัวสาย ผมได้ล่อนสายสัญญาณ ที่จะใช้งานเอาไว้มาฟากนี้นะครับเห็นไหมครับล่อนเข้าไปตรงรูตรงนี้นะครับแล้วก็ล่อนออกมาข้างล่างมาหาเกะตัวนี้ใช้งานนะครับอ่า ส่วนสาย ไฟเลี้ยง นี่นะครับ ผมก็โยงไปไว้ข้างล่างนู่นนะครับ เดี๋ยวก็จะทำการจ้ำไฟนะครับแต่ตัววิทยุ ตัวนี้ของผมก็ใช้ปกติ ใช้ร่วมกัน อ่าผมไม่ได้แยกผมจะใช้วิทยุตัวนี้ด้วยใช้ Android ด้วยเดี๋ยวมาดูนะครับ อ่ะหลังจากเสียบเข้ามาแล้วมันก็จะมีเหล็กโยงออกมาตรงนี้นะครับเอาไว้ยึดจอนะครับเห็นไหมครับเดี๋ยวเราจะเอามายึด กับจอตัวนี้ เดี๋ยวนะครับ ไม่ถนัดถ่ายทำเอง จะมายึดกับขาเหล็กตัวนี้นะครับนี่เราก็จะเอามาใส่อย่างนี้ อ่าใส่อย่างนี้ แล้วก็ตั้ง center ตั้ง center อ่าตั้ง center จอให้มันอยู่กึ่งกลางอ่าสมมติว่านี่จะอยู่กึ่งกลางแล้วอ่ะเนี่ยเห็นไหมครับผมก็ กะระยะเรียบร้อยรูให้มันตรงเห็นไหมครับ แล้วก็รูฝั่งนี้ ก็ให้มันตรงเห็นไหมครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยวผมก็เดินสายจ้ำสายร่วมกับวิทยุตัวนี้ ตอนนี้ผมได้ทำ หน้ากาก หน้ากากด้านหลังไว้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาหน้ากากตัวเนี้ย ใส่เข้ามา เดี๋ยวนะ มันถ่ายทำเองไม่ค่อยถนัด มันก็จะออกมาลักษณะ ประมาณนี้โดยคร่าวๆอ่าสมมตินะสมมติว่าเสร็จแล้วอ่ะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เห็นไหมครับ มันก็จะเก็บงานเป็นแบบนี้ อ่า อันนี้เหล็กตรงนี้ก็จะเห็นเป็นสีฟ้าๆนิดหน่อย ถ้าไม่ถ้าไม่เปิดไฟก็จะไม่เห็นแต่ถ้า ไม่อยากให้มันโดดเด่นก็ทำเป็นสีดำแต่มองดูแล้วแวบๆไม่เห็นนะครับเห็นไหมครับอันนี้ผมเปิดไฟ โอเคนะครับ นี่ เสร็จแล้วมันหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ นี่ เสร็จภารกิจในการ ติดตั้ง พร้อมกับฝาครอบด้านหลัง เห็นไหมครับ อ่า แจ๋ว